นี่ก็คือรถไถตู้แอร์ขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทยครับนี่ครับโลโว่ 40 แรงม้าตู้แอร์ครับ การออกแบบของเขาไม่ได้ออกแบบมาเน้นทำนาครับ แต่เน้นเข้าสวนเป็นหลักครับ เพราะอะไรเหรอครับ มาดูกันครับ ยางหน้าอุบอวบโดดเด่นเลยครับ หน้ายาง 9.5 ขอบ 16 ครับ มันเตี้ยครับ เพลาหน้าเป็นเพลาระบบปิดกันน้ำครับ ประกบบนประกบล่างแต่ช่วงล่างของรถครับ เตี้ยมากเลยครับ เพราะยางเขาเตี้ยครับ ยางหลังก็อุบอวบครับ หน้ายางใหญ่ ๆ เลยครับ 12.4 ขอบ 24 ครับนี่ครับ เหมือนรถแต่งซิ่งเลยครับ ล้นๆดี ระบบยกไม่เหมือนตัว 50 ครับ ตัว 50 เป็นกระบอกไฮดรอลิกครับ ตัวนี้เป็นระบบลูกสูบเป็นกำปั้นเหมือนรถไถในบ้านเราทั่วไปครับ มันก็เลยกดไม่ได้ครับ ถ้า 50 นี่โอ้โหดินแข็งแค่ไหนก็กดลึกได้สบายครับไอ้นี่ก็ไถได้ปกติครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่พอเพียงแล้วนะครับสำหรับการออกแบบมาไม่ได้เหมาะกับงานนาครับ เพราะรถมันเตี้ยครับ หน้ายางใหญ่ดอกยางทีแบบนี้เหมาะสำหรับเข้าร่องสวนครับตะกุยได้ดีมากครับ บางอย่างทำมาด้อยกว่ารุ่นพี่ 50 ครับ แต่หลายอย่างทำมาได้ดีกว่าครับเนี่ยครับ เบาะเป็นเบาะสปริงครับ นี่แจ๋วเลยนะครับ แบบนี้เบาะสปริงครับ นุ่มมากครับ เด้งดึงเด้งดึงเลย ประตูเปิดได้สองฝั่งครับ ฝั่งนี้ก็เปิดได้ครับ รุ่นพี่เปิดไม่ได้ครับ นี่แจ๋วเลยนะ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดขนาดกระทัดรัดกำลังดี รถคันนี้อยู่ที่ 490,000 บาทครับ และจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งที่ได้เปรียบรุ่นพี่ 50 ครับนี่ครับมาดูกันครับ ปกติ 50 นี่เขาต้องเดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถนะครับ ไอ้นี่ไม่ต้องหยุดครับ สับได้เลยครับนี่ดู นี่ คลัตช์นี่เหมือนกันเลยครับผมแต่เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับPTO ก็เป็นคลัตช์คู่ครับเหมือนกันเลยนะครับ ก็มี PTO ให้เลือกอยู่2รอบครับ720กับ540ครับเบรกมืออยู่ฝั่งนี้ครับโอ้โหออกแบบมาดีกว่ารุ่นพี่อีกนะครับ นี่ครับเกียร์1 2 3 4ก็ต่อเนื่องได้ไม่ต้องหยุดรถครับ ตรงนี้ก็ low high ครับขึ้นลงขึ้นลงด้านหน้าอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ขึ้นลงผ่านหลังครับ นะครับ ก็ดูแล้วมันน่าใช้ดีครับ ถ้างานสวนนะครับ แต่ถ้างานนานี่ไม่น่าจะเหมาะครับ เพราะท้องรถเขาเตี้ยมากครับ นี่ครับกว้างขวางดีครับ เป็นไงครับน่าใช้งานหรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดหญ้าให้ชมครับ รอชมคลิปถัดไปครับ เดี๋ยวจะตัดหญ้าให้ชมครับ